แน่เลย
4 5 6 7 8 9 10 แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ท่าทางท่าทาง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
30 วิ30 วิ
3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4
เอพ้น
6 7 8 9 10 1
40 วิ40 วิแล้ว
3 4 5 6 7 8 9
วิสุดท้าย10 วิสุดท้าย
2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 1
โยน
2 ไป 3
โยน
4
เอใช้ตัวโยกมาเต้เอตัวโยกมาอย่าเทิม
เรือไปเรือไปเรือไปสุด9เวียงยาว 10 1 1 เสียงได้มาเสียงได้มา2เสียงมาเสียงมา3 4เสียงมาดิ5ขึ้นมาเลย6ไปโว้ยไปโว้ย7แน่นโว้ย
มาเร็ว
8
นิ้วเพียงเลยดิ
9 10 1
แล้วยาวไว้ยาวไว้พี่ดมยาวไว้พี่ดมอย่าบิดยาวไว้
4
เออย่าเทิมเออย่าเทิม
6เฮ้ยโยกยาวไป7เฮ้ยโยกยาวไป8
ข้างหลังข้างหลัง
ตายตาย
ข้างหลังข้างหลัง
4
อย่าหยุดนะอย่าหยุดข้างหลังนะ
เสียงนะเสียงเว้ย2สู้มันสู้มันสู้มัน3โอ๊ตไว้โอ๊ตไว้โอ๊ตไว้เร็ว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 โยกไปโยกไปโยกไปโอ้หนึ่งเสียงมาเสียงมา2เฮ้ยเรือส่งลง3เฮ้ยเรือขึ้นเว้ย4ไปไปเร็ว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 โอ้ยเร็ว
เร็วเร็ว
7 8 9เฮ้ยเอาเว้ย10 9
เหนื่อยไงเหนื่อยไง
โยนโยนโยน3ไม่ต้องเรียบไม่ต้องเรียบ4โอ้ยไม่ต้องเลย
ทนทนทน
6มีจังหวะต่อยดิ1เสียงมาเสียงมา2แน่นหัวแน่นหัว3เฮ้ย4เฮ้ยแน่นหัวไปละโว้ย6 7แน่นหัว8 8 9 10เพื่อนเพื่อน
โยน แค่นี้
ช่วยกันดิ นิดเดียวเอง ตายมันตาย
แน่นบอยแน่นบอย
สอง
เฮ้ยสู้ดิ
เสียมาเสียมาเสียมา เสียมาเสียมาสี่ แน่นโว้ย หก
แน่นขึ้นดิ
เจ็ดเสียไว้เสียไว้เสียไว้แปดเดียวไม่ต้องรีบเดียวเก้า 10เอาหนึ่ง
ให้ขาดเลย
สอง
เอฝืนเองหน่อยเอพ้นเอพ้นโยฝืนเองหน่อยฝืนเองหน่อย ข้างหลังฝืนเองหน่อยพี่ลุง พี่ลุงฝืนเองหน่อย
เสียไว้เสียไว้โยนไว้โยนไว้
ตั้งไว้
ไปเก้า หนึ่งมาหมดใจด้วยสองมาหมดเลยมาก่อนเลย รถกันหน่อยไว้หน่อยไปสี่เอาไว้เอาไว้ มันยังไงใจไว้หน่อย เก็บแรงไว้เก็บแรงไว้
ป้อมพี่ป้อม
เอาเว้ย
ทีมเออย่าทีมเอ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 
โยนใส่หน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สาม
โยนยาวไว้
หนึ่งใส่เรือด้วยเฮ้ยสอง
สายเรือด้วยดิสายเรือด้วยดิอย่าทีมเอดึงด้วย
สี่
ดึงด้วยดึงด้วย
มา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 หก
สู้เว้ย
เจ็ด แปด เก้า
สู้หน่อยดิแข่งมาดิ
10เอาหนึ่งจับไว้ด้วย
ไงหมดไงหมด
ใส่เรือด้วย
สี่
ใส่เรือด้วย เรือตกแล้ว
เอาเว้
เดียว
ดึงด้วยดึงด้วย ก้มมาหน่อยดิตัวก้มมาหน่อยตัวก้มมาหน่อย
สี่ หนึ่งสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสองใส่หมดเลยสามยืนเพิ่งขยับเล่นก่อนสี่
แน่นไว้แน่นไว้แน่นไว้
เก่งมือไว้เด้อเก่งมือไว้เด้อเก่งมือไว้เด้อฝักบัวเก่งมือไว้ ผายมาผายมาเดียว ก้มมาดิก้มมา ก้มก้มก้ม
สี่เอาหนึ่งไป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 สองโอนมาโอนมาเดียวสาม
ก้มมาก้มมาเอก้มมา
เอาเลยไปเลยเจ็ด
ไปเว้ยไปเว้ย
แปด
ไปเว้ย
เก้า
เอาเว้ย
10เอาหนึ่ง
บ้ามาบ้ามา
สอง
บ้ามา
สามสี่
ไปเว้ย
ไปหกไปเจ็ด
เอาเว้ย
แปด
ไปเว้ย
เก้า 10